ต้องก้าวไกล ต้องก้าวไกล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปั๊บกิติรันครับพรรคก้าวไกลครับ
ครับผมรองหมูร้อยตำรวจโทธรัตนชัยเฉลยคำครับ
ครับผมแซนอิสราพรโนปะครับ
ครับเราอยู่กับอาจารย์สุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับอาจารย์ครับวันนี้ อาจารย์มาลงพื้นที่นครสวรรค์
ครับ
ช่วงเช้ารู้สึกเป็นกิจกรรม
นำฝ่ายค้าน
ผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนนะครับแล้วก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสพาอาจารย์ชมรอบเมืองนครสวรรค์พอดีก็อยากให้อาจารย์ดูบริบทของเมืองเนาะการเติบโตของเมืองซึ่งเดี๋ยวช่วงเย็นนี้จะมีเสวนาเรื่องการพัฒนาเมืองนครสวรรค์ดีขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้จุดนี้ที่เรามาลงพื้นที่ก็คือ
ใช่ครับผม ครับ ครับ
สถานีรถไฟหนองปิงนะครับ
ครับ
จุดนี้จะเป็นจุดที่ถ้าเป็นรถไฟความเร็วสูงก็จะผ่านและจอดที่สถานีนี้แล้วก็ที่ด้านหลังของเราเราจะเห็นกำลังสร้างแพลตฟอร์มแล้วก็
ครับผม
สร้างรถไฟรางคู่อยู่ครับ
ใช่ครับผม
เท่าที่อาจารย์เห็นเป็นยังไงบ้างครับสถานีนี้ความปลอดภัยหรือว่าโอกาสของนครสวรรค์ในการเติบโตครับ
ครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ตอนนี้เราช่วงเสาร์เย็นนะฮะ แต่คนก็ยังหลงเหลงอยู่เนาะ และลักษณะความปลอดภัยก็ยังใช้การข้ามธรรมดานะ ชานก็ยังชานปกติอยู่ ยังไม่ได้ยกระดับเป็น Universal Design ที่เป็นชานชาลาสูงอะไรแล้วแต่ที่สำคัญก็คือตำแหน่งเนี้ยที่เรายืนกันอยู่เนี่ยก็คือสถานีหลักของนครสวรรค์
ครับนครสวรรค์
นะ ซึ่งจะห่างจากตัวเมืองประมาณ 8 กิโลเมตร แต่เมื่อกี้ที่เราดูกันเนี่ยแทบไม่มีการเชื่อมต่อ
ครับ
นะฮะ มันก็ไม่มีความสะดวกของการเดินทาง ฉะนั้นต่อให้ทำไอเนี่ยดีแค่ไหนเนี่ย ถ้าไม่เชื่อมต่อเนี่ย ไม่มีประโยชน์
ครับ
งั้น priority แรกเนี่ยจะทำยังไงที่จะเชื่อมต่อ
ครับ
ทำให้คนเนี่ยใช้ระบบขนส่งสาธารณะได้นะ อย่างเดินทางจากกรุงเทพด้วยรถไฟ
ครับ
นะ แล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปเมือง มันถึงจะมีประโยชน์ ไม่งั้นคนส่วนใหญ่ก็จะต้องขับรถมาอยู่ดี
ครับ
นะ แล้วถามว่าจะทำยังไงให้มันดีเนี่ย จริงๆเรามีรางอยู่แล้วเนาะ เรามีรางเป็นรางเดี่ยว ตอนนี้ที่ทำก็คือทางคู่มันวิ่งสวนกันได้
ครับ
นั่นคือการเพิ่ม capacity ให้กับระบบประมาณ 10 เท่า เร็วได้ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือหาขบวนรถไฟดีๆมาวิ่งครับ ยังไม่มีความจำเป็นต้องรีบทำจาก 1 เป็น 4ใช่ไหม
ยังไม่จำเป็นต้องรถไฟความเร็วสูงตอนนี้ถ้ามีงบประมาณมันจำกัด
หมายถึงว่าถ้าเราพูดถึงด้วยเงินที่เท่ากันเนาะ
ครับ
มันทำไปแล้วจะมีคนใช้ไหมครับ
จำนวนใช่
<laughs> แต่ว่า
จำนวน
ถ้าทำแบบฉลาดเนี่ยก็คือ 1 เป็น 2แล้วก็ทำเน้นการเชื่อมต่อ
ครับ
พอเริ่มมีคนใช้มากพอจะทำจาก 2 เป็น 4 ไม่ได้ผิดอะไร นะฮะมันไม่ได้มีความจำเป็นต้องทำจาก 1 เป็น 4 คือเวลาเราพูดถึงการบริหารจัดการทรัพยากรเนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัด
ครับ
ถ้าเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก เรื่องอื่นก็ได้น้อยครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีเนาะฉะนั้นจากสภาพอย่างที่เห็นนะจะทำยังไงให้คนมาใช้มากๆทำยังไงให้คนเชื่อมต่อไปที่เมืองมากๆนะฮะอันนี้คือความจำเป็น
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เมื่อสักครู่เดินเข้าไปถาม พี่เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนี้รถสองแถวครับจากเมืองไปก็ประมาณ 10-20 นาทีบางทีก็ต้องรอคนก่อนถึงจะออกได้อันนี้ก็เป็นความลำบากของคนที่อยากจะใช้รถไฟผมเองก็อยากจะใช้รถไฟนะอาจารย์ถ้ามันมีคุณภาพประสิทธิภาพดีพอนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องความปลอดภัยเท่าที่อาจารย์เห็นเป็นยังไงครับในพื้นที่นี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ครับก็ยังไม่มีระบบความปลอดภัยมากเท่าที่ควรเนาะ เราถึงสภาพบ้านเมืองรอบๆสถานีอะไรก็ยังรกร้างว่างเปล่าแล้วก็จากนี่เชื่อมไปเมืองก็เมื่อกี้ดูคร่าวๆก็ประมาณสัก8 กิโลได้งั้นไอ้8กิโลตรงเนี้ยเนี่ยจะทำยังไงให้โดยเฉพาะรอบๆสถานีเนี่ยมันพัฒนามันเกิดแหล่ง
8 กิโล อืมอืมอืม
ดึงดูดถ้าเราเดินทางไปหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยจริงๆแถวๆสถานีรถไฟนะครับที่จะเป็นแหล่งความเจริญนะ
อืม
เราไม่ควรคิดแต่จะเอาแต่เชื่อมระหว่างเมืองแต่ทำไงให้เมืองเนี่ยมันเจริญ
อืม
ครับผม
ครับแล้วมีคำถามหนึ่งจริงๆถามอาจารย์ไปแล้วอยากให้อาจารย์ตอบประชาชนที่ติดตาม วิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับ
ครับ
เรื่องของคนนครสวรรค์เนี่ยอยากให้มีรถไฟความเร็วสูงเนาะอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็จุดนี้เป็นจุดจอดหลัก แต่ว่ามันมีจุดจอดใกล้ๆเมืองที่เป็นเรียกว่าสถานีปากน้ำโพซึ่งอยู่ไม่ไกลไม่ถึง10กิโลแต่ว่ามันจะเชื่อมเมืองก็อยากให้รถไฟความเร็วสูงอ่ะมันจอด2จุดได้ไหมมันเลยไปอีก
ครับ ครับ
หน่อยโดยหลักการทางวิศวกรรมทำได้ไหมหรือไม่เหมาะสมครับ
ครับ คือโดยหลักการเนี่ยจริงๆตรงนี้เป็นรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนาะแล้วก็ผ่านนครสวรรค์นะจริงๆนครสวรรค์เนี่ยถ้าจะพูดถึงจุดจอดมันควรจะต้องมีจุดจอดเดียว จะที่นี่หรือที่ปากน้ำโพก็ต้องเลือกต้องตัดสินใจแต่ถ้าเกิด
ต้องตัดสินใจเอา
มันมีหลายๆหลายๆจุดจอดเนี่ยมันก็ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงเนี่ยเพราะว่าจากสถานีหนึ่งไปสถานีหนึ่งมันก็กว่าจะเร่งกว่าจะระเบรกนะฮะจากนี่ไปสถานีปากน้ำโพนี่แค่ประมาณสัก5กิโล8กิโล แค่นี้มันโอ้โหกว่าจะเร่งกว่าจะเบรกอะไรต่างๆแล้วก็มันเป็นการรวม
อืม อืม
demand ให้มีคนมาใช้เยอะนะก็ต้องตัดสินใจเลือกนะว่าจะพัฒนา สถานีนครสวรรค์หรือจะพัฒนาสถานีปากน้ำโพให้เป็นหับ
ครับ
นะแล้วก็เมื่อกี้ที่เราพูดถึงการพัฒนาเมืองบริเวณรอบๆสถานีการเชื่อมต่อกับใจกลางเมืองก็ต้องเลือกครับถ้าทำสเปะสปะมันก็ไม่เกิดการ ใช้สอยนะฮะครับผม
ครับอ๋อแต่ถ้าพูดถึง station นี้รถไฟรางคู่เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นรถไฟรางคู่ความเร็ว160กิโลต่อชั่วโมงที่พูดถึง
ครับ ครับก็คือ รถไฟทางคู่ก็ดีหรือรถไฟความเร็วสูงก็ดีจริงๆมันก็คือรถไฟนะความว่าความเร็วสูงก็คือ250นั้นจริงๆที่จำเป็นเนี่ยก็คือตัวรถไฟทางคู่ซึ่งมันขนได้ทั้งคนทั้งของ
อืม อืมอืม
นะฮะแล้วก็การที่เป็นรถไฟทางคู่ก็คือปัญหาเดียวกันนะฮะคือจะเร่งแล้วก็จะจอดถูกไหมแต่ว่าโดยหลักการถ้าจะทำให้เป็นรถไฟความเร็วสูงให้มัน
ครับ
มีประโยชน์ของความเร็วสูงจริงสถานีมันก็จะต้องน้อยกว่า อีกยิ่งรถไฟ วิ่งช้าเท่าไหร่สถานีก็จะมีได้เยอะ อย่างรถไฟในเมืองเนี่ยวิ่งได้ประมาณสัก60-80
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมอืม
เพราะว่ามันเร็วกว่านั้นมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องเอาขบวนดีๆมาวิ่งอ่ะเพราะมันจอดทุก1กิโลอย่างรถไฟฟ้าในกรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับ
แต่ถ้าเกิดพูดถึงระหว่างเมืองเนี่ยถ้าเป็นรถไฟทางคู่ก็ allow ที่จะมีสถานีระหว่างทางเยอะหน่อย
ครับ
ถ้ารถไฟความเร็วสูงก็ต้องยิ่งน้อยไปเลยนะแต่อย่างไรก็ตามในสภาพพื้นที่นครสวรรค์เนี่ยถ้าพูดถึงหลักการเวลาเรามองภาพใหญ่มันก็ควรจะมีสถานีเดียว
ครับ อืม
นะแต่ว่าโอเคเวลาคนถ้าจะเดินทางจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งมันก็ต้องมีการเชื่อมโยงจะด้วยรถไฟธรรมดาหรือจะด้วยรถเมล์ ก็สามารถทำได้
ครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นวันนี้นะครับ5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับเราจะมีงานเสวนาพัฒนาเมืองนครสวรรค์ดีขึ้นครั้งที่9นะครับเป็นมุ่งสู่ขนส่งสาธารณะที่ดีขึ้นนะครับก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์สุรเชษฐ์แล้วก็ คุณหัวทนายสลันนะครับพูดคุยเย็นนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปวันนั้นผมอยากให้อาจารย์เนื่องจากเราใกล้เลือกตั้งแล้ว
ครับ
อยากให้อาจารย์พูดอย่างกระชับหน่อยได้ว่าเรามีนโยบายเกี่ยวกับขนส่งสาธารณะ กับ การเลือกตั้งครั้งนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ ขนส่งสาธารณะเพื่อทุกคนเนาะแปลว่าทุกคนมีสิทธิ์ใช้แล้วก็ทุกคนได้ประโยชน์ถ้าเราลงทุนกับระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมันก็จะเกิดการพัฒนาเมืองพัฒนาเศรษฐกิจระบบเศรษฐกิจรายย่อยนะคนขับรถก็มีแต่ทุนใหญ่เนี่ยครับเจ้าของปั๊มน้ำมันเจ้าของค่ายรถยนต์ธุรกิจที่เป็นห้างขนาดใหญ่แต่ขนส่งสาธารณะเนี่ยคือร้านรวงรายย่อยนะขึ้นรถไฟไปต่อรถเมล์มีประโยชน์ต่อผู้ประกอบการรายย่อยคนขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ร้านของชำข้างทางหรืออะไรต่างๆพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ทำเมืองให้เป็นเมืองนะฮะไม่ใช่ว่าทำแต่ infrastructure ระหว่างเมืองทำถนนระหว่างเมืองทำรถไฟความเร็วสูงระหว่างเมืองทำรถไฟทางคู่ระหว่างเมืองแต่สุดท้ายเมืองไม่ได้พัฒนา
แต่ทิ้งเมืองไว้
อะไรสำคัญกว่ากันเรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยเอาลงมาพัฒนาเมืองทำให้เกิดการประหยัดต่อขนาดเอาระบบขนส่งสาธารณะไปวางให้คนเดินทางได้โดยไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินไปซื้อรถ ครับ
ครับแล้วก็มีนโยบายหนึ่งที่ในเรื่องของการกระจายอำนาจใช่ไหมฮะที่เป็นงบเป็นกองทุน
ครับ ครับ
10,000 ล้านบาทนะครับ
ครับผมก็เป็นซีดฟันที่จะตั้งต้นให้
ที่
มันเดินได้เร็ว
ครับ
นะครับผม
โอเคก็เดี๋ยวยังไงรองหมูมีอะไรจะฝากไว้ไหมก่อนที่เราจะไปพบกันเย็นนี้
โอเคครับขอบคุณครับคืออย่างนี้ไม่ถึงว่านครสวรรค์เราเนี่ยนมาถึงจุด ของการคมนาคมกันเนี่ย เมื่อสักครู่ที่ฟังอาจารย์ได้พูดที่ในสำนักงานแล้วก็ได้อยากนำเสนอในลักษณะนี้ว่าฝากถึงพี่น้องชาวนครสวรรค์นะในตลาดจริงๆแล้วเราตลาดเราเนี่ย ขาดการพัฒนามานานเงียบเหงา สาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามชวนช่วงเย็นนะครับอาจารย์จะมีคำตอบในเรื่องนี้นะครับว่า จะฟื้นฟูนะครับจากกระเดิมเลยใครใช้การคมนาคมทางเรือนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีทางเลี่ยงเมือง นะครับเมืองขยายออกแต่ในขณะเดียวกันกำลังทิ้งเมืองเก่าซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเหมือนเป็นชีวิตของคนนครสวรรค์ด้วยซ้ำไปนะครับเย็นนี้เราพบกันในการเสวนา
ครับโอเคครับเดี๋ยวพวกเราลาไปก่อนครับพบกันครับสวัสดี
ครับ สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ต้องก้าวไกล
ครับ
ต้องก้าวไกลการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน